จะผัดพริกมะเขือนะคะ แล้วยายเลยมาเก็บมะเขือนี่ยายมะเขือยายดกมากเลยเนี่ย
พูดทำไม
ผักที่อยู่ในสวนเราขนาดมีพื้นดินแค่นิดเดียวเราก็ยังปลูกได้ทานขนาดนี้ค่ะ
ช่วยถือ
เยอะแยะเลย
ยายมีอะไรมั่ง
เยอะแยะเลยมีหลายอย่าง
มีเลมอนอันนี้นะคะเลมอนอันนี้มัน
มีเลมอน
ไร้เม็ดนะคะ
ทำขนมเค้กอร่อยค่ะ
น้ำ น้ำเยอะด้วยค่ะ อันนี้น้องวินให้มาแล้วก็
มะเขือพันธุ์เจ้าพระยา
มะเขือ มะเขือชันเจ้าพระยาค่ะ กรอบอร่อยนะคะ แล้วก็จะมี
มะเขือยาว แล้วก็ดอกแค
เดี๋ยวเราจะตำน้ำพริกกะปิ